ของคุณโดนัลด์ ทรัมป์นะก็จะเยอะหน่อยนะช่วงนี้ข่าวของคุณโดนัลด์ ทรัมป์ <coughs> ล่าสุดนะครับหลังจากที่คุณโดนัลด์ ทรัมป์เนี่ย ประธานาธิบดีคนล่าสุดของอเมริกาเนี่ยก็ออกคำสั่งใช่ไหมที่จะเปลี่ยนเออผมชอบภาพอย่างนี้จังเลยของแกเปลี่ยนชื่อ อ่าวเม็กซิโกให้กลายเป็นอ่าวอเมริกานะซึ่งก็ต่อมาทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้ออกหนังสือยืนยันในการเปลี่ยนชื่ออย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับล่าสุดบริษัท Google เนี่ยก็ออกมาเปิดเผยครับว่าโอเคเปลี่ยนชื่อจากอ่าวเม็กซิโกเนี่ย บน Google Maps ให้กลายเป็นอ่าวอเมริกันเนี่ยทันทีนะหลังจากที่ได้รับการอัปเดตอย่างเป็นทางการในระบบ ชื่อทางธรณีวิทยาของสหรัฐอเมริกานะเนี่ย Gulf of America เอ่อ Mexico เนี่ยต่อไปจะเป็น Gulf of American นะโดยการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะมันมี tricky เล็กน้อยนะจะสามารถมองเห็น ชื่อที่เป็นเขียนว่า Gulf of America เนี่ยได้เฉพาะคนที่ register อยู่ในสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะส่วนในเม็กซิโกก็ยังเห็นชื่ออ่าวเม็กซิโกเหมือนเดิมครับขณะที่ประเทศอื่นๆหรือผู้ใช้งานอื่นๆทั่วโลกนะจะเห็นสองชื่อเลยเออก็เป็นการเอาตัวรอดของ Google ที่ดีนะครับนอกจากนี้นะนอกจากจะเปลี่ยนชื่ออ่าวเม็กซิโกในอเมริกาแล้วนะภูเขาเดนาลีเนี่ยที่เคยเป็นภูเขาสูงที่สุดในอเมริกาเหนือก็จะถูกเปลี่ยนชื่อกลับเป็นชื่อแม็กแม็กเดี๋ยวนะชื่อของประธานาธิบดีแมคคินลีย์อ่าใช่นะครับเช่นกันนะอันนี้ผมก็เคยอ่านข่าวไปแล้วก็อันนี้ทำจริงนะ เออก็เป็นลักษณะของคุณโดนัลด์ทรัมป์แล้วกันที่จะบอกว่าอเมริกันจะต้องยิ่งใหญ่นะขณะที่ประธานาธิบดีเม็กซิโกนะ คุณคอเดียเซนบอมเนี่ยเชนบอมก็ได้เขียนจดหมายถึง Google นะเพื่อขอให้ Google พิจารณาการเปลี่ยนชื่ออ่าวเม็กซิโกเสียใหม่นะอย่าอย่าอย่าทำตาม คุณโดนัลด์ทรัมป์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็คงยากอ่ะก็ บริษัทอเมริกันสั่งโดยประธานาธิบดี อืมมันมันก็ต้องทำตามเนาะใครคิดเห็นยังไงกันกับคุณโดนัลด์ทรัมป์กับความบ้าห่ำของแกนะแต่ผมก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นการทำเชิงสัญลักษณ์เนาะใครคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันนะครับ